ครับคลิปนี้ก็มาชมเทคนิคในการปิดรูเหล็กตรงนี้นะครับ เหล็กตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ สาม นิ้ว ก็วัดให้ขนาดพอดีที่จะปิดรูนะครับ วัดขนาด หนึ่งจุดห้า ก็ ตัดทั้งสามด้านนะครับ ให้เหลือด้านหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นการใช้เหล็กในตัวนะครับ จะไม่ได้เอาเหล็กชิ้นอื่นมาปิด นี่ครับผมก็ใช้ไฟเบอร์ตัดตรงที่ขีดไว้ และส่วนที่เหลือก็ใช้ลูกหมูนะครับในการตัด ชิ้นเล็กชิ้นน้อยออก ซึ่งในการปิดรูนี้มันก็มีหลายเทคนิคครับ เอาเหล็กชิ้นอื่นมาแปะเลยก็ได้ แต่นี่ ทำแบบในตัวเหล็กในตัวให้ดูนะครับ นี่ครับก็ตัดออกทั้งสามด้าน เพราะว่าในการปิดรูนี้มันจะ เป็นงานเรียบร้อยนะครับ เวลาเรา ไปประกอบงานชิ้นงาน จะไม่ให้นก ให้หนูไปทำรังตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูนี้ เราจะ ก็จะปิดให้มันมิดชิด งานของเราก็จะสวยงามเรียบร้อย นี่ครับ ตัดเสร็จก็พับอย่างนี้ ที่เหลือก็ไล่เชื่อมเก็บ มุมนะครับ โดยรอบเลย ก็จะประมาณนี้ครับ